แปดสิบบาท เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดูทำหน้าสิ ยิ้มหน่อยสิ
เนี่ยอันนี้อันนี้ can still eat เนี่ย
โอโอเค ค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ระยองค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าทุเรียนทุเรียนยังไม่ค่อยวายเท่าไหร่เราก็พาเด็กๆมากินถึงระยองนะคะ ที่นี่ก็เป็นตลาด เอ่อที่เขาเอาทุเรียนมาขายนะคะ คือเจ้าของสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอามาขายกันเอง บ้านใครมีก็เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะคะ เราก็ไม่เคยมาอ่าโอ้ยมีมังคุดด้วย นี่
หวานไหมคะมังคุดก็มีพี่
สิบสามบาท ถูกมาก
มามี่
ถูกมาก ดูเรียนอะไรลูก
ไม่ถูก
ถูกมากเลยเนาะ we we buy thirty-five forty บาท เออ
มามี
อะไรลูก
รอตรงนี้
รอใคร
ตรงนู้นมีเคกำแบบ
โอเค
มาดี
นี่เขาก็ขายเป็นเข่ง
มังคุดทุเรียนมีลูก
โอ้มีมะพร้าวขายด้วย เอาไหมกินไหมถูกมากเลย ลูกละสิบห้า ลูกใหญ่ยี่สิบ How many? เอาลูกเล็กสามลูกค่ะ
สามลูกเลยใช่ไหม
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะห้าสิบ
ห้าสิบ fifty บาท fifty บาท
โอเค thank you
ไป ไปทางนู้นลูกเออ
จะเอาใหญ่จะเอาเล็กอ่ะหนูจะคัดลง
ลดมาก ถูกมากทุกคนแปดสิบบาทป้าแปดสิบบาท มาถึงระยอง โลเท่าไหร่อะคะ
สี่โลสี่โลร้อยเหรอ
สี่โลร้อย
ห้าโลห้าโลร้อย
ห้าโลร้อยโลห้าโล โลเท่าไหร่คะ
สิบสองบาท
สิบสองบาท อันนี้เท่าไหร่คะร้อยยี่สิบโอเคค่ะ ถูกมากเลยอ่ะ
ใช่มังคุดตอนนี้ถูก เพราะว่ามันกำลังออก
สิบสองบาท
ใช่ใช่กำลังออก
แล้วแล้วส่วนที่เราจะไปอ่ะ
นู่นน่ะเจ้าของสวนเขาอยู่นู่น
อ๋อเขามาขายที่นี่ด้วย
ใช่เขามาขายที่นี่ก็เลยต้องแวะนี่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปสวนเพราะเขาไม่ว่างไงใช่เขาต้องมาขายของก่อน จะซื้ออะไรกลับบ้านก็ซื้อตรงนี้ก็ได้นะ
ซื้อตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
โอเค
เพราะไม่รู้ว่าที่สวนเขาจะมีมั่งเนาะ
จะขนไหวไหมเนี่ย ดูสิ งามงามทั้งนั้นเลย
มาไม่จ้าขายปลีกก็ขายนะครับ
โลเท่าไหร่อะคะ
ยกเข่งปะ
ไม่ออกค่ะ
อ๋อโลละยี่สิบบาทจ้ะ
ค่ะ คุณยายนู่นไปมุงซื้อกันตรงนู้นแล้ว
เออเดินไปส่งกับป้าหมายอะป้าหมายอยู่บ้านเปล่า
มีผลไม้นี่ ไม่ได้เอาไอ้นี่มา หมวกอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ เปิ้ลเปิ้ลเดี๋ยวไปแนะนำเจ้าของสวนก่อนปะ
ค่ะ ไปค่ะ
จะแนะนำก่อน อันนี้น้อง
สวัสดีค่ะ
เอ่อยูทูบเบอร์ไอ้บ้านไร่ตุรกี
สวัสดีค่ะ
หรือเป็นอะไรอะไรนะแม่บ้านตุรกี
อ่า อันนี้โลเท่าไหร่คะ
โลละแปดถึงห้าค่ะ
Yeah ได้ทุเรียนถูกมาแล้ว
ค่ะ แล้วก็อันนั้นโลละห้าสิบบาท
นี่ถูกกว่ามะพร้าวลูกละสิบห้า
กินได้เลย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ นู่นนู่นได้คนละถุง โอ้ยนาตี
ไม่กินเดี๋ยวเอาไปกินกัน
สิบสองบาท เหมา
เหมาเหมา
เหมาเหมา ไปเลย เดินทางไปที่สวนต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสวนชลมาศกับแก๊งสวของเรา วันนี้สวยกันทุกคนนะคะ เตรียมลิปสติกมาหรือยังคะ เดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะคะ ปากไม่แดง
อุ้ยนี่นี่เงาะนี่นี่ต้องเก็บกินอย่างเงี้ยถึงจะอร่อย
แล้วชมสวนไปทางไหนคะ ไปทางนี้ค่ะ ชมสวนไปทางนี้ค่ะ ไป
ไปหมด
Dom
ไปอยู่คนเดียวนี่กลัวนะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ลิ้นจี่ค่ะไหนใช่มายมชิดจ้ะ
นี่ <laughs> ลิ้นจี่
ลองทองเต็มเลย
เออ ลองกองดู ไปดูลองกอง เออ ยังไม่ค่อยเห็นที่ตลาดนะ
มีน้อยมีน้อย
อู้เต็มต้นเลยคุณแม่
ยังอ่อนอยู่ไง
ยังยังกินไม่ได้เอ๊ะ
test test
เทสมัน
เป็นไงเปรี้ยว
อร่อย
เอาอร่อยอืม
อะไร
อร่อยทั้งปี เดี๋ยวเราเดินชมสวนก่อนนะคะอุ้ยบรรยากาศสุดยอด
โอ้ทุเรียนผม
จากตอนแรกอยู่เมื่อกี้นะ ร้อนๆนะ อยู่ตรงนี้เย็นเลย ดูดูดู jackfruit jackfruit
เขาบอกอะไรขนุน
ขนุน
โอ้ขนุน
โอ้ขนุน
โอ้ my god
โอ้ my god <laughs> สวัสดีค่ะ
มีลองกองมีทุเรียน
อ่า
มีเงาะ
จะไปทายที่ต้นตรงไหนได้บ้าง
กำลังเก็บกันอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ คนงานเขาพักกินข้าวเช้า
อันนี้เขาดูได้หมด
ดูได้เลยเขาจะเดินไหวไหมอ่ะ
อ่ะ ได้ค่ะ
เออไปก็ป่าก็ได้
ใช่
ฮะขึ้นมาได้สองสามคน
เออไปกับอ่ะไป
ไปเลย
เอาเด็กขึ้นเลย
เอาเด็กขึ้นไปแล้ว ทุเรียนก่อนได้ไหมฮะทุเรียนอยู่ไหนไม่รู้ ทางนี้ทางนี้ดีกว่ามั้ยทุเรียนเดี๋ยวแล้วก็เลย ไป
เอาไปใครเดินไม่ไหวขึ้น
อ่ะ
ใครเดินไม่ไหวขึ้นไป
กงกง กงมา
ให้ให้นากงขึ้น
กงขึ้น
ขาไม่ดี
ผ่านตรงนี้แล้วก็เร็วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ไป
โอ้วัยรุ่น
ยังไม่ทันยังไม่ทันถอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
วัยรุ่นใจร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเธอบอกไปได้แล้วค่อยไป อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งนะคะสะโพกเขาไอ้นี่มึง
อ้าวไปเลย
จัดดีๆนะคะ บายบาย
ขอบเขตสวนเขาแค่ไหน เอามาทีนี้
เอามาทางนี้
ไปดูทุเรียนก็พาไปดูทุเรียนก่อน
ส่วนคุณภาพเลย โอ้
แต่เมื่อกี้ก็ว่าเขาจะต้องเตรียมส่งนอกอยู่
โหเตรียมส่งนอก สุดยอด เอาเลี้ยว เลี้ยวกลับ เอาเลี้ยวกลับ เอาเลี้ยวกลับ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง
ไปทางนี้จะมีทุเรียนมีเงาะมีลองกอง โอเคโอเค
โอเค
ต้องทำใจวัยรุ่น
Now turn again.
เปิดมา สวนทุเรียน
นุ่น ให้เด็กๆยัง
นะ
Oh.
อร่อยเนาะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่สุดๆ ทุกคนดู โอ้อือหือ ระบบน้ำคือแน่นอนที่สุด แมท
Evet, kapalı düşer bakalım.
อุ้ย มันจะหล่นใส่หัวเราไหม แมทกลัวไหม ไอ้นี่เหรอ
Bak orada sincap var mı?
ไม่รู้ เต็มต้นเลย โอ้ เสียงอะไร อ๋อ
ไล่พวกสัตว์อ่ะ
ไล่กระรอก
เสียงเหมือนฟันดาบอะชึ่งชึ่ง
Careful your head.
ไม่ตกหรอก
นี่ เรายังไม่ได้บอก เนี่ย เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้เนี่ย
ดูทำหน้าสิ
เออทำหน้า
ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อยสิ ปากเขาอีก
หนุ่มยิ้มยาก
อ่าต้องเอาอะไรมาไอ้นี่ดี นิดเดียวพอ
นี่ไงนี่ก็มีเนี่ย
เออโอ้ให้ถุงขอบคุณค่ะ
ที่หล่นอยู่นะ อู้เพียบเลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่
อุ้ยลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่
ดู ลูกใหญ่มาก
อืม
หวานฉ่ำ
เนื้อเยอะ ฝั่งเดียว
โอ้อันนี้ตก
อันนี้หล่นเรียกหล่น
เขาเรียกว่าสุก
หล่น
taste ค่ะ taste สดสดจากต้น
Super.
เอาเลยนะทุกคน เด็ก
This is the Arena corn. This is a number one.
number one แล้วดูเรียนอ่ะ number
Number two.
number two น่ะป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
All too sweet, yeah.
อย่า
If you eat about, then you're gonna be diabetic. <laughs>
<laughs> อ๋อ นี่นี่เป็นวิธีการชันฉลาดมาก โอ้ เห็นไหม อันนี้เขาเอาลงมาล้างน้ำ
ล้างล้างเพื่อล้างไอ้สิ่งที่มันไอ้พวกเพี้ยอะไรนี่
นี่ไง พวกมีเพี้ย <laughs>
I found one already.
ว้าว you found
บอกเนี่ยอะไรงงงนะ
มันยังไม่โซ โอ้โหขุด
อ๋อผม
เละเทะไปหมด มันยังไม่สุก
Cannot eat. Not ready.
Yeah.
I test this one. This one look uh, dark, you know. Come, I test. Ah, okay.
เออโอเค โอเค
Yeah, okay.
โอเค
Bloody hell.
Test.
โอเค <laughs>
This one number one.
โอเคอ้าว you just <laughs> everything for you number one นะ
No, no.
นู่นไงดำๆนู่นน่ะ
What? Oh, here, but honey.
โอ้เพียบเลย
Here. Full.
แม่ไปเก็บเร็วลูกเร็ว
Yes. Bak.
นั่นน่ะโอคานที่พื้นน่ะ เก็บเลย
Baksana. Full. Hı.
หล่นๆก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่
Oh.
มันจะเป็น
มันเป็นใสๆป่ะ
นู่นน่ะบนหัวเลยน่ะไปเก็บเอ๊ะเนี่ยบนบนบนหัวน่ะ
Here.
บนหัวนั่นน่ะ
บนหัว
Not ready. Ready.
เอ้ย
เนี่ยเนี่ย
ยังแดงอยู่เลย
อ๋อโอเค นิ่มนิ่มอยู่ นิ่มอยู่ เอาอันนิ่มนิ่ม
ได้เน่า
Die.
Rot it's rot rot cannot eat throw away.
I eat before already.
มันกินไอ้ที่เน่าๆเอง
เนี่ยอันนี้อันนี้ can still eat เนี่ย
โอโอเค
white white part เนี่ยโอเค
Okay.
white part
อันนี้ได้
อืม หวานละมุน โอ้โห ดูอืม ของคานข่าวจั๊ว อืม
หวานไหม
ไหนลองทำไงโอ้ my god ดิ
หวานไหม
Oh my god.
เออ ถ้าอร่อยต้องลองโอ้ my god เอาอะไรกินด้วยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
ยังค่ะ
เอาแมทเหนื่อยแล้วค่ะ
แม่เหนื่อยแม่เหนื่อย
แมทเหนื่อยแล้วค่ะ
ดูหน้าไปดูนะ ยังไม่แก่เลย ยังไม่แก่ตัวเอง
stop แล้วเหรอ
My my
โอเค
my blood pressure come up.
เรียนตัด
ความดัน
โอเค
ความดันขึ้นละ
แม่ทำไมลูกโอ้แม่ไม่ไหวแล้ว
แมทเหนื่อย
กลับบ้านแม่เหนื่อยแม่ใจเย็น
มันเยอะมากเลยไอ้ที่ลูกหล่นๆอ่ะสะใจไหมคุณคะคุณยาย เอายาแก้เบาหวานมาเปล่า
ไม่ได้กินมาสองวันแล้วค่ะ
โอ้โหตายกลับไปหน้ามืดแน่ อ่ามากินต่อ
You never test this one. Ah, you test it.
วันที่เราไปตรง
What you call this one, honey? That one long gone. Okay. That yeah.
อันนี้แรมบูแทน
Rambutan and mangosteen.
อันนี้มันคนละแนวกับไปสวน
อืม
What what's Thai mangosteen name?
มังคุด
อันนี้มันแบบชาวบ้าน
Mangkut. Ah.
หวานซึ้งตึงจิต
ค่ะหลังจากที่เราเอ่อเดินชมสวนชิมผลไม้นะคะ แล้วก็ไปนั่งกินทุเรียนกันที่กลางบ้านสวนชลมาต้องขอบคุณพี่เจ้าของสวนนะคะ ที่อนุญาตให้เราเนี่ยเดินเข้ามาชมสวนชิมผลไม้อร่อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสวนตามที่อยู่นี่เลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรที่นี่มีบริการผลไม้ปลีกส่งคุณภาพดีนะคะ ใครสนใจก็แวะกันมาเที่ยวได้ค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะ มาถึงบ้านนะคะ ทำงานต่อ คุณยายเหนื่อยไหมคะ
ทั่วหน้าเลยค่ะ
เออเหอ ฝึกวิทยายุทธ
ฝึกนำเข้า
ฝึกวิทยายุทธนะคะ
เด็กนำเข้ามา
นั้นมันรั่วแล้วพี่พี่หลุย รั่ว ต้องไปซื้อใหม่เพราะน่าจะโดนหนาม หนามมะกรูดตรงเนี้ย ต้องต้องหากาวปะ
ดูนี่มันเขียว
โอ้ย เดี๋ยวก็ไอ้นี่ ลุงหลุยเหนื่อยแล้ว ฝนตกปล่อยๆแล้ว
I cut this. Uh,
สอนหน่อยเร็วๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งสอนหน่อยเร็วๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขายเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนก่อน
ไม่มีใครเป็นเลย
สมศรีมานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง มาสอนลูกเขยหน่อย มาสอนลูกเขยผ่าทุเรียนหน่อย
โอ้ง่ายไปเอาจากขวาน
เร็ว
นุ่นเอาผ้าจับ
ๆมือเขาหนามือเขาหนา
หนูตัดยางเนี่ยผ้าเนี่ย
นี่เก้าอี้
Like this, huh? Like this, done.
เออนั่นน่ะ
เก้าอี้ตรงไอ้ที่ฉีด
Middle.
เออ
ไอ้ฉีดน้ำยา
Here.
เออ middle หรือเปล่า
ร้องป่ะเดี๋ยวดี
นี่
กระดกกระดาษลองหน่อย เออ กระดาษ
คุณยายไป trainer trainer
โหสุดยอดเลย
Wow.
เอาตูดออกหน่อย
คุณแม่ต้องสอนคุณแม่ห้ามลงมือ
Uh,
อืม พอพอคุณแม่ ลิ้น อ่ะเอา
เดี๋ยวคุณแม่ลิ้นขาดก่อน
เอาสับตรงนี้แล้วก็ดูเนี่ย
ดูรอยดูรอยดิ you see here
พีพีแบบล่องล่องล่อง
Here, line. This one, here, I do.
ไม่เออดูนี่ไง here เออ
Um, I do this one already zaten.
ก็ดู middle of this line
ล่องล่อง
ขายทุเรียน
<laughs> Mm. Is world difficult fruit for eat? <laughs>
แรงดีน่าขายทุเรียน
เออ
อันนี้อันนี้ก็ลิ้นขาด
คนต่าง
อุ้ยไปเลยค่ะพุดไปเลย
No.
พูดไปเลยพูดไปเลย
พุทโธ
Ah.
โอ้พุทธังแหมรู้สึกว่าผ้าฉันจะร่วงหมด
ได้แล้วนะนะ
ได้แล้วได้แล้ว one two three
Three four five six seven
I don't wanna eat. <laughs>
บอกแล้วเลยเหนียว
ไม่หรอกมันเรื่องใครก็ไม่รู้หรอก
The best is to eat orange.
เอาตุ๊ดเอา
<laughs> Eat this one.
ดูหน้าจิ๋ว
เอาแล้วจะแล้วจะจับยังไงอะ
ใครเขาจับกันแล้ว
ก็ไม่ได้จับ
อืมเขาไม่จับกันหรอก
Oh.
อ่ะร้อนเลยอ่ะ
Huh.
เออ
ปอกเหมือนร้านนี้
Where is the fruit?
เออเออโอเค
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วยมือเป็นรูหมดแล้วเออเออ
ต่อเขาเป็นลูกออกมาที
Ah.
โอเค
โอเค
เอามีดอ่ะ ไม้คัดสิ
ไหนไหนคัดไหนคัด
ภาษาอังกฤษเยี่ยมยอด
สกองเชียร์เยอะนะ
ไอ้คนน้ำเงินยังปอกไม่ต้องเลย
Okay.
ขอเซนเตอร์
โอ้นี่เนี่ยดีนี่
เอ้ย เปลือกบางเฉียบเลย
Ah, yes, at the end, durian.
โอ้
กิน
Okay. Here.
เทสนะ
เทสเทส
Uh-huh.
อันนี้ อ้ามเป็นไง
โอ้อร่อยมาก เป็นไง
อืมอร่อย
แมว
Durian, durian. อร่อยมาก
เอาดูเรียนเป็นภาษาอินเดีย Indian style อิน
ๆ Durian. อร่อยมากๆ Smell มากๆ
คุณแม่ดูดูเรียนเป็น Chinese จีน
น้ำลายกันหมดเลยเว้ย
กินทุเรียนไหม ทุเรียน
เฮ้ย
นี่
โอ้กินนี่
เออ Test test.
เฮ้
อืม
น้องหมามาแล้ว
นำมา
มา เอากินเทส
นี่ไงมันมี
ไหนพูดเป็นภาษา
อ่า
ลมสักสิ
ภาษาลาว
ภาษาลาวดิ
จีนกันไปแล้ว
อร่อยบ้า
จีนเนี่ย
พูดภาษาลาวดิ ภาษา
แซ่บ
เอาประเทศ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ้า
อันนี้แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาด
Before you eat, have to work about nearly one hour.
เป็นไงคะให้กี่คะแนนนะ
ได้รสชาติได้อร่อยเลย
อร่อย เอออร่อยอยู่นะ
กำลังอร่อยนะ
อ้าวผ่าให้หมดเลย อยู่
That's it, yeah. You do not see, I swear.
ยังปอกไม่เสร็จเลย
บางทีมันฉุน
So,
เออไม่ที่มันมีกลิ่นก็เพราะมันสุก
โอ้นั่นโอ้โห
สุกเลยนิ่มๆเลยอ่ะอันนี้
แสดงว่าอิสระนะ
อันนี้ไก่ฉีก
เละเลยไหมจะกินเละเลยไหม
ไม่ใช่ไก่ฉีกค่ะคน
เลชี
คน
ตุรกีฉีก อร่อยมากมาก
อร่อยนะ This one, if I take Turkey, can grow.
อ๋อ
ต้องถามมัม ถาม professional
ใหญ่
I want to make durian garden.
อยากเป็นเจ้าสวนเจ้าของสวนทุเรียน
This one you can use as a gun.
ๆเออ
To fight. <laughs>
เอาไว้ตบเป็นอาวุธ เออ นี่ จับแบบตุรกี
เฮ้ยเข้ามือ
ไม่คนตุรกีปอกนะเนี่ย
ก็มีระยะมันจะนิ่ม
ไม่ได้ปอกเหมือนบ้านเราปอกหาตัว
ฝรั่งก็ชอบปอกเข้าตัว
เออ
อย่ากินเนื้อดิ นี่นี่ดูพี่กุ้งดู นี่ เออ ติดมาจากแม่ยาย
Ah.
สุดยอด
เออ
มาแล้วกินหัวค้านมาเร็ว
เอาตะเวนมา
โอเคมาแล้วมาแล้ว
โอ้ลิ้นขาดเลย
ยอดเลย
เออเออได้แล้วได้แล้ว
ไปเหมาเข่งให้เรียน
เฮ้ยเอาของขายนะสุดยอดนะ
From from this big fruit, just this one come out.
เออ
วันนี้ยังมีอีก
เอาคนละภูคนละภู
เนี่ยอันเนี้ย
หมดแล้ว
จะจิ๋วบอกไก่น่องเอาเลยเลยเอ้ยเอาเลย
Throw
ดูของพี่ข้างป่ะ
If I throw some animal there, what can die?
ค่ะความสนุกของบ้านไร่ตุรกีก็มีประมาณนี้นะคะคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ติดตามความสนุกได้ แล้วก็มาดูนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมทำอะไรที่ประเทศไทยต่อไป ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ